มะนาวพันธุ์ป้นดกสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่สวนมะนาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษนะครับจะมาเก็บมะนาวอันนี้เป็นมะนาวช่วงหน้าแรงนะครับผมครับหน้านาวหน้า,นา,นา,นาแล้งแต่ว่ามะนาวเราดกมากนะครับถ้าลูกเน pivot, ี้ยก็ตอนนี้ก็ลูกละสองบาทแบบนี้นะครับสองบาท ถ้าว่าเดือนหน้าเนี่ยลูกนี้ก็น่าจะตกวันมรสักสามบาทสี่บาทได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงปีไหนที่มะนาวแพงๆลูกนี้น่าจะตกกี่บาทครับแพงๆเนี่ยสี่บาทได้มั้งหกบาทเจ็ดบาทมาเก็บมะนาวกันครับผมแบบนี้เก็บได้แล้วนะครับโอ้น้ําดีมากมะนาวน้ําดีมากนี่ครับเก็บได้เลยดกมากครับคุณผู้ชมมะนาวดกมากพอดีวันนี้ลูกค้าสั่งเราก็เลยนะเก็บ ใช้ได้ทุกลูกเลยอืมนะครับก็เก็บมะนาวนะครับถ้าคุณผู้ชมท่าใดสนใจนะครับผันมะนาวที่อยากปลูกมะนาวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับด้านล่างนะครับเดี๋ยววันนี้มาสาธิตการเก็บมะนาวให้ดูครับผมแบบไหนถึงเก็บได้นะครับ่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามะนาวแบบไหนถึงเก็บได้ดูครับเนี่ยให้มันป่องๆตรงกลางๆป่องๆนี่ครับแบนๆ ถ้ากลมๆเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าป่องตรงกลางคล้ายๆลักษณะคล้ายๆลูกจันเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับแบบเนี้ยอันนี้เก็บได้เลยลูกนี้ก็สองบาทนะครับสองบาทต้นนี้ดกมากคุณผู้ชมครับนี่เก็บไปเยอะแล้วนะเก็บไปเยอะแล้วนะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูกหนึ่งปีครับผมปลูกหนึ่งปีต้นเนี้ตอนที่ยังไม่ได้เก็บ่ต้นนี้น่าจะมันเกือบพันลูกเจ็ดแปดร้อยลูกตอนนี้ก็น่าจะเหลือสักสามร้อยลูกได้ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ดกดูต้นนี้ครับดูอันนี้ก็ดก เ,เก็บได้หมดครับผมปองๆเนี้ครับจริงปีหนึ่งอ่ะมะนาวมัน,มนพวกนี้มันจะเป็นถวายนะครับต้นดอกพิเศษนี้มันจะออกถวายออกดอกทั้งปีออกลูกให้เราเก็บทั้งปีพอไอออกลูกชุดนี้เสร็จเดี๋ยวดอกมันก็จะแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับผมเนี่ยแบบเนี้ยเก็บได้หมดครับแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับเราก็จะมีขายตลอดทั้งปีข้อดีของมะนาวพันนี้นะครับคือหนึ่งละเปลือกจะบางนะครับเปลือกจะบาง จะได้ไม่ได้เอามีดมาน่นจะผ่าปอกให้ดูหนึ่งเราเปิดจะบางสองเม็ดจะน้อยนะครับสามก็คือรสชาติมันจะหอมครับมันจะหอมก่าพันธุ์อื่นๆนะครับเปลือกบางเม็ดน้อยน้ําหอมนะครับก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เอาไปใส่อาหารมันก็จะน้าหอมก็จะอร่อยนะครับทําให้รสชาติอาหารมันเด่นขึ้นอร่อยขึ้นนะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวขอทั้งหน่อยครับจะเก็บครับผมถ่ายในถังหน่อยเนี่ยครับ มะนาวเก็บง่ายมากครับไอ้ย <su> ินเเ็บตรงนี้ก็ได้ร้อยลูกนะเก็บได้หมดเลยนะครับมะนาวเราปลอดสารนะครับทําเป็นมะนาวปลอดสารมะนาวยินดีครับผมเก็บได้หมดเลยนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อผมได้นะครับสอบถามนะครับโทรมาเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเผื่อใครมีไอเดียดีๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันครับผม เก็บได้นะครับลูกก่องๆแบบนี้เก็บได้หมดเลยครับเนี่ยเก็บ,กบลูกละสองบาทครับเนี่ยลูกละสองบาทใส่น้ำจิ้มใส่ส้มตำเนี่ยโอ้สุดยอดมากครับมะนาวพันธุ์นี้ครับเก็บได้เลยนี่มาดูต้นนี้ครับต้นนี้ดกมากนี่ดกมากที่อยากจะให้ผู้ชมเห็นอตอนที่มันติดลูกแล้วเรายังไม่ได้เก็บนะครับเนี่ยต้นนี้ ดูครับแล้วชอบเก็บได้หมดเลยนะครับจริงวันนี้เรามีออเดอร์เข้าเยอะนะครับจะเก็บวันนี้ก็ประมาณสี่พันสี่พันลูกนะครับอาทิตย์หนึ่งจะเก็บสามวันนะครับก็ตกอาทิตย์หนึ่งก็หมื่นกว่าลูกนะครับเนี่ยเก็บได้หมดเลยน้ําดีมากครับเนี่ยแบบนี้เก็บได้ครับลูกไอช่วงตรงกลางป่องๆเนี่ยครับเก็บได้หมดเลยนะครับนะครับเก็บได้ มันยาวเนี่ยครับผมครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหรือเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะปลูกนะครับอยากจะปลูกมะนาวโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ทางด้านล่างนี้นะครับผมเนี่ยครับผมลองดูนะครับจะปลูกไว้ที่บ้านนะครับห้าต้นสิบต้นก็ไม่ต้องซื้อแล้ว ไม่ต้องซื้อมะนาวก็มีมะนาวกินตลอดทั้งปีแล้วพาะพันุนี้มันเป็นถวายจะออกทั้งปีหรือว่าท่านใดจะทําเป็นอาชีพนะครับปลูกร้อยต้น200ต้น500ต้นหรือพันต้น2 0 0พันต้นก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับโทรมาสอบถามข้อมูลเรื่องต้นพันได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ